สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ Odoo by CU นะครับโอเค คลิปนี้จะมาพูด present ต่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราพูด the price list นะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ลากตัวนี้ไว้ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น โอเค แนะนำตัวนิดนึงครับ มาจาก CU Solution Team นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Odoo นะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับ ถ้าสนใจบริการก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ โอเค เรามาพูดกันเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นใน Odoo เรียกว่า Discount Loyalty นะครับ จะมีหลาย type วันนี้ผมมาพูด Special July Offer สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ มีโจทย์อยู่ว่าถ้าผมขายสินค้านะครับในช่วงเดือน July ที่เป็น Pineapple ผมจะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย เอาง่ายๆแค่นี้ครับคำถามว่า Setup ใน Odoo ทำงานยังไง เราไปที่ตัว Discount and Loyalty นะครับ โอเค ผมสร้างหนึ่งตัวครับ ชื่อว่า Special July Offer นะครับ ก็สังเกตว่าผม set type เป็นโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผม set Start Date End Date ก็คือหมายความว่าตั้งแต่เดือนหนึ่ง July ถึงสามสิบเอ็ด July เนี่ยได้สิทธิ์นะครับ ถ้าหลุดจากเงื่อนไขนี้ไม่ได้สิทธิ์ละ โอเค แล้วต่อต่อมาผมก็เซตว่าให้ available ใน point of sale นะครับนะครับ ตัวต่อมาครับในเรื่องเงื่อนไขครับจะมีคำว่า rule and award reward โทษทีครับ rule and reward rule rule เงื่อนไข เงื่อนไขผมเซตอย่างนี้ครับ minimum ไม่ต้องเซตนะครับ ขั้นต่ำไม่ต้องไม่ไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ผมสนใจที่ว่าจะต้องขายที่ Apple Pie อย่างเดียวเนี่ยครับผม filter Apple Pie ถ้าเราจะเลือกเป็น Product Cat เราก็เลือกได้นะครับ หรือจะเลือกหลาย ๆ สินค้าก็เลือกได้ อันนี้โจทย์ง่ายๆก่อนเลือก Product Cat ไอ้ Product Type ที่เป็น Pineapple ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือเซตเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เซต per order อันนี้เงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ตัวต่อมาคือ reward reward สังเกตว่า reward ผมเซตเลยครับ discount สิบห้าเปอร์เซ็นต์ per order เอาง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วส่วนนี้ผมก็ผูกในเรื่องของ product product นะครับ แล้วก็จะมีนิดหน่อยในเรื่องของบัญชีตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจยังไง ก็ลองดูคลิปอื่นแล้วกัน หรือติดต่อทีมงาน implement ดีกว่าครับ ไม่บอกละไปละ โอเค ต่อมานะครับ เรามาเล่นกันที่ตัวนี้ครับ discount save เรียบร้อยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเซตแค่นี้เองครับ เราก็ไปที่ตัว point of sale เลยครับ run เลยครับ โหลดเข้ามา เรียบร้อยครับ ออเดอร์โต๊ะหนึ่งเหมือนเดิมครับ สังเกตนะครับ ผมเลือกรายการนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ราคาก็จะขายด้วยด้วย discount สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อัตโนมัติ สังเกตนะครับ แล้วตัวนี้เหมือนกันผมเซตกด discount นะครับ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ discount automatic เลยนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงเดือนก็จะได้ discount แบบนี้อัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าเราไม่ต้องไม่ต้องกด discount เลยครับ เราแค่เลือก ลูกค้าจะเป็นอะไรแค่แล้วแต่ครับ เป็นกิติก็ได้ครับ กดเข้าไปก็ได้ discount สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตโนมัติครับ อย่างนี้ครับ นี่คือการเซตนะครับ ในรูปแบบของตัวเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับ ในเมนูนี้นะครับ discount and loyalty นะครับ type นิดหนึ่งครับ type จะเลือกเป็นโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดพวกเซตเงื่อนไขแล้วก็ reward ก็สามารถเซตได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราพูดของ วี ไอ พี discount แล้วกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายมา spend มาออเดอร์แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับ ถ้าสนใจในบริการ CU ก็ติดต่อได้เลยครับ ทีมงาน CU เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับ อย่าลืมนะครับ CU ครับ CU CU